สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง สองสองสี่หนึ่ง คนเล่าบอล เพราะโลกใบนี้จะมีแต่ฟุตบอล อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ สัญญาหมดคงจากลา แฟนแข้งเทพ แข่งใจ โค้ชแบนหมดมุกแล้วหรือ ทำท่าว่าสุดท้ายนอกจากจะไม่ได้แชมป์แล้วดีไม่ดียังอาจจะไม่ได้แม้กระทั่งอันดับสองรองแชมป์อีกด้วยสำหรับทรูแบงคอกที่นับจากออกสตาร์ทเลกสองมาแปดนัด ชนะนัดเดียวเหนือสมุทรปราการ สองศูนย์ ที่เหลือเสมอสี่นัดและแพ้ไปถึงสามนัด ล่าสุดหล่นมาอยู่อันดับสามจากผลงานแข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบเอ็ด นัด เสมอ หก นัด และแพ้ถึง หก นัด มีเพียง สามสิบเก้า แต้ม ตามหลัง บี จี ปทุม แชมป์เก่ารองจ่าฝูงขณะนี้ สอง แต้ม และตามบุรีรัมย์จ่าฝูงไปแล้วถึง สิบสอง แต้ม และเหนืออันดับสี่ อย่างเชียงรายยูไนเต็ดแค่ สอง แต้ม จากผลงานดังกล่าวทำให้มีกระแสในโซเชียลออกมาแสดงคิดเห็นในทำนองแข่งใจกับผลงานของโค้ชแบนธชตวันศรีปาน กุนซือใหญ่ทรูแบงคอก ว่าเก่งหรือไม่เก่ง หรือว่าหมดมุกในการคุมทัพแล้ว ผลงานถึงออกมาอย่างที่เห็นที่ปีนี้มีโอกาสมือเปล่าสูง เอ ซี แอล อาจจะไม่ได้ไปหากจบอันดับสามได้ แต่หากจบอันดับสอง ก็จะได้ไปเล่นรอบแบ่งกลุ่ม หากบุรีรัมย์ได้ทั้งแชมป์ไทยลีกและ เอฟ เอ คัพ โดยแฟนบอลหลายราย ถึงขนาดแสดงความเห็นว่าอยากเห็นบอร์ดบริหารทีมตัดสินใจเปลี่ยนกุนซือรายใหม่เพื่อคุมทัพในฤดูกาลหน้า สำหรับโค้ชแบนถูกเลือกเข้าไปทำทีมต่อจากมาโน่โพกิ้ง เมื่อเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยตามรายงานขณะนั้นสัญญาอยู่ที่หนึ่งปีครึ่ง ซึ่งเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สัญญาของโค้ชแบนจะสิ้นสุดทันที ซึ่งต้องรอดูว่าบอร์ดบริหารทีมที่นำโดยขจรเจียรวนนท์ จะใช้บริการกุนซือเจ้าของฉายาสุภาพบุรุษลูกหนัง ที่มีรายงานว่า ได้รับเงินเดือนราวครึ่งล้านบาท ต่อไปหรือไม่ และผลงานไทยลีกเลกสอง ของทรูแบงคอกยูไนเต็ด แปดนัดหลังสุด วันที่เก้ามกราคมปีหกห้าเสมอการท่าเรือหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมปีหกห้าแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ตามจากสองแต้มเป็นห้าแต้มวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมปีหกห้าแพ้หนองบัวพิชยะศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ขยับตามบุรีรัมย์เป็นแปดแต้ม วันที่สองกุมภาพันธ์ปีหกห้า ชนะสมุทรปราการสองประตูต่อศูนย์ วันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหกห้าเสมอราชบุรีศูนย์ประตูต่อศูนย์ วันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าแพ้พีทีประจวบศูนย์ประตูต่อหนึ่ง วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกห้าเสมอนครราชสีมามาสด้าสองประตูต่อสอง วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นัดล่าสุด เสมอชลบุรีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลงานแปดนัดหลังสุดชนะได้แค่นัดเดียว ซึ่งเป็นการชนะสมุทรปราการสองประตูต่อศูนย์ทำให้เก้าอี้กุนซือทรูแบงคอก ถึงกับสั่นคลอนกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามอยู่ที่บอร์ดบริหาร ว่าต้องการจะให้โค้ชแบนอยู่ต่อหรือไม่
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นี่ก็เท่ากับคุณได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องเราแล้วนะครับ แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน